น้องพี่จะไปส่งของ น้องพี่รู้เปล่าว่าอยู่ตรงไหนอะครับ
รู้ไหมลูก
รู้ไหม รู้
รู้ส่งให้ใครครับ
ส่งให้ใคร ส่งให้
ส่งให้ภาษา
ส่งให้อากงได้ไหม ได้ ส่งอะไรอะลูกหนูหนูเอาอะไรมาเอาอะไรมาส่งครับ
ไหนเปิดกระเป๋าให้พ่อดูสิครับ
ไหนเปิดสิหนูเอาอะไรมาครับ เปิดหน่อย
อ่ะใส่เสื้อครับ โอ้โห ถึงเวลาทำงานแล้วใส่เสื้อ
วันนี้เป็นแก๊ป
วันนี้เป็นแกร็บครับ โอ้โห ไหนเอามือออกมาสิ
ดูแก๊ปหน่อย
มีมีมอไซค์ให้ขับด้วยนะ อ่ะ นี่
นี
นี่่
ส่งเอกสารหรือว่าส่งอาหารลูก
ส่งอาหาร อ่ะมาขี่มอไซค์ลูก
อ่ะน้องเฮีย
เดี๋ยวน้องพี่ออกมา อ่ะพี่ทีมาขี่มอไซค์
มาใส่เขียวด้วย อ่ะมามามาอ่ะมามาลงมา
มาน้องพีมา เอามามีจะให้จับ
ออกยังไงอะลูกยังไม่เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวสิเราเราต้องใส่เสื้อก่อนลูก
อ่ะโห ทิ้งของละ
อ้าวลูกแล้วเดี๋ยวของส่งไม่ถึงลูกค้า อ่ะน้องพี่น้องพี่ใส่เสื้อ โอ้โห
โอ้
อ้าวไรเดอร์ ไรเดอร์ ลูกค้าสั่งออเดอร์ นี่นี่นี่ อ่ะอ่ะ อ่ะ มา อ่ะน้องพี่จ๋า
น้องพี่ครับเอาจุ๊บออกก่อน
น้องพี่ ชวบนี
พร้อมลุยแล้วน้องพี
่ อ่าโอเค น้องพี่ยืนครับ ยืนโอ้โหไหนโพสท่าหล่อให้พ่อดูสิ
มาท่ารอหน่อย
น้องพี่โพสท่าหล่อสิลูกโพสท่าหล่อทำไง ดี
อ่ะอ่ะไปส่งวูดดี้ไปส่งวูดดี้
อ่ะงั้นพ่อพ่อหยิบวูดดี้มาใส่กระเป๋านะครับ
อ่ะวูดดี้วูดดี้ ส่งวูดดี้
ส่งวูดดี้ ไป ส่งวูดดี้ อ่ะลงดีๆครับลงดีๆครับ นี่ skill การลงนี่ค่อยลงทีละ <laughs> มันถึงพื้นแล้วไหมลูกยืนนะ ทีอ้าวที ของอยู่นี่ลูกหนูทำของตก เอาสะพายกระเป๋าเร็วสะพายเป๋า เอาหนังสือไปส่งเร็ว เร็วหนังสือไปส่งพ่อเร็ว
ไปส่งเอกสารลูก
เร็วส่งเอกสารเร็ว
เราเป็นแครปนะไม่ใช่แกร็บ แครปไบค์
ครับ มาเอาเอาหนังสือไปส่งพ่อพ่อแล้ว อ่ะทีสะพายชุบ
นี
เอาไปส่งพ่อพ่อแล้ว
่ ไหนมายืนมายืนคู่กันหน่อยดิ
อ่ะน้องน้องพี่มายืนนี่สิครับลูก
น้องพี่มายืนนี้หน่อยแล้วลูก
พี่ทียืนนี่ พี่ทียืนนี่ลูก
แต่ตอนนี้ฝนตกนะลูกอ๋อนี่นี่เขาไปดูสภาพแล้ว
ไอเฮีย ยืนสิครับลูก
ฝนตก
น้องพีน้องพีมาหามามีสิลูก น้องพี ยืนชมวิว น้องพี น้องพีครับน้องพีมายืนตรงนี้สิลูกโอ้โหเอาวูดดี้มาชมวิวเหรอ
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อยไหนดูสิ
ให้มามีอุ้มให้มามีอุ้มวูดดี้อ่ะน้องพียืนตรงนี้มองพ่อพ่อถ่ายรูปดีกว่าหล่อๆ ไหนพี่ทีวันนี้พี่ทีส่งอะไรครับ พี่ทีส่งอะไรครับ น้องพี่ส่งอะไรน้องพี่ส่งลูกบอลไหม นี่ไงรูดซิปสิลูก นี่ไงครับ อ่ะใส่เป๋าใส่เป๋า
อันไหนนะ
ใส่เป๋า
ใส่เป๋าหน่อยไปส่งนะ
โอ้ยต้องใส่แมสด้วยนะลูกหืม
ใช่ต้องใส่แมสด้วยใส่แมสไหม เอาไหมเอาแมสนะ
อ่ะเดี๋ยวมามีไปหยิบแมสให้
อันนี้มีแมสอยู่นี่เตรียมของเนี่ยไปส่งใหญ่เลย ดูวิธีเตรียม
โอ้โหทีเตรียมพร้อม
หาวแล้วยังไม่ทันทำงานเลย
พี่ที จุ๊บ พี่ทีโกวุดดี้ น้องพีน้องพีเอาอันนี้ไปส่งพ่อพ่อด้วยลูก อ่ะอันนี้ไปส่งพ่อครับไปเอาไปให้พ่อสิ
ทำไมเราหิ้วกระเป๋าแบบนี้แล้วพ่อคิดถึงสาวยาคูมากกว่าลูก
อ๋อนึกถึงสิริชัยแซนด์วิช
<laughs> สิริชัยแซนด์วิช โอ้ โอ้ย เอามาส่งยังมาส่งยังเอากระเป๋าร่วงแล้วลูก กระเป๋าต้องสะพายตรงไหล่แล้วเปล่ามาพ่อช่วยไหม พ่อช่วยไหมน้องพี น้องพีมาเข้าเข้ามายืนใกล้ๆพ่อมา นี่ ฮึบ ชึบโอเค
อ่ะเดี๋ยวจะหาว่า prop ไม่ครบ
อ่ะมีนี่ไรเดอร์มอไซค์มาแล้ว
อ่ะมอไซค์มาแล้วมอไซค์มอไซ ค์อ่ะมานั่งแล้วนั่งแล้ว อ่ะน้องพี ขี่มอไซค์ ไม่ใช่
พร้อมลุยไหมพร้อมลุยไหม
พร้อมไหมครับเดี๋ยวสิลูกบอกกับพ่อก่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับพร้อม
บอกทำชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วด้วยพี่ทีครับ ชูอย่างนี้
ไหนทำไงทำสองนิ้วอย่างนี้ไง
น้องพีน้องพีทำอย่างนี้สิลูก
น้องพีพร้อมไหม
อย่างนี้ทำอย่างนี้
โอเคไหม โอเคนะอ่ะหิ้วกระหิ้วกระเป๋ายางไปส่งไปส่งของยาง
เอ๊ะ น้องพีน้องพีหิ้วกระเป๋าด้วยลูกเอาหนังสือไปส่งหน่อยแล้ว อ่ะหิ้วกระเป๋าหน่อยนะ
อืม
อ่ะไปขับรถเลยเอาหนังสือไปส่งครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
ใส่นี้ใส่นี้ อ่ะไป ไปเลย มาโอ้โหไรเดอร์คนนี้โอ้โห
อืม
อ่ะเลี้ยวแน่
โอ้อะถอยเองก็ถอยนี
ถอยอ่ะไปเลย
่ ไปแล้ว
บึ้นบึ้น ทำหน้าไปแล้วของก็ไม่เอาไป
ทำไมไม่เอาของไปอ่ะลูก
มาน้องพี่มาเร็ว มาส่งของนะครับ น้องพี่หนูต้องเอียงอย่างนี้สิลูกเอียงแล้วล้อมันไปถูกไหม อืมมีอะไรง่ายๆ ไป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 ใคร ไปไปบัดดี้เหรอ
เอาวูดดี้ไปด้วยไหม เอาวูดดี้ไปด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่กลัววูดดี้แล้วเนาะ
อ่ะบัดดี้ไปด้วย อ่ะน้องพี่หนูหนูจะขับรถแล้วหนูก็จะเอาของหนูก็จะเอาวูดดี้ด้วยเนาะ อ่ะขึ้นไปนั่งลูก โอเค แล้วยังไงต่อดีอ่ะ ต้องไปทางอย่างนี้เลยเหรอไม่ต้องจับพวงมาลัยอ่ะลูก โอ้โหค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ
ไปยังไง เดี๋ยวเขาไปยังไง
เหมือนเดินไปมากกว่า เหมือนไม่ได้ขับรถ น้องพี่น้องพี่ให้วูดดี้อยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยววูดดี้เชียร์น้องพี่อยู่ตรงนี้ อ่ะน้องพี่ขับรถไปเลยสู้ๆน้องพี่สู้สู้น้องพี่สู้สู้น้องพี่สู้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 พี่ทีสู้สู้ พี่ที
พี่ที่ยังกลัววูดดี้อยู่ปะ
จับพี่ทีเลย โอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย จูดเลย
แหมมอไซค์ก็เข้ากับเสื้อเลยเนาะ
สีเขียวเหนียวซับ
น้องพี น้องพีจะไปส่งของ น้องพีรู้เปล่าว่าอยู่ตรงไหนอะครับ
รู้ไหมลูก
รู้ไหม รู้
รู้ส่งให้ใครครับ
ส่งให้ใคร ส่งให้
ส่งให้ภาษา
ส่งให้อากงได้ไหม ได้ ส่งอะไรอะลูกหนูหนูเอาอะไรมาเอาอะไรมาส่งครับ
ไหนเปิดกระเป๋าให้พ่อดูสิครับ
ไหนเปิดดิหนูเอาอะไรมาครับ เปิดหน่อย ไปทางนี้หรือเปล่า ฮึบ ไหนเอาอะไรมามั่ง
โอ้โหเอกสารหนังสือ
ไหนเอาอะไรมาโอ้โหมีเอกสารนะมีหนังสือนะ โอ้ไหนไหนไหนอ้าว
เอ้า
ทิ้งของมาแล้ว
สัมภาระหล่นกลางทางลูกเดี๋ยวเอกสารไม่ครบใส่เข้าไปลูกเดี๋ยวลูกค้าตกใจของหาย
เอาไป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 ส่งเอางี้แล้วกันไปส่งให้หมามี เอาไปส่งให้หมามีหน่อยนะหมามีอยู่ไหน
โอ้รถคว่ำรถคว่ำ
โอ้เกิดอุบัติเหตุเนาะ
อุบัติเหตุค่ะ
ไปไปไปช่วยหน่อยไปช่วยพี่หน่อย
พี่ที่เอาเป๋าไปด้วยลูกส่งของต้องมีเป๋านะ อ่ะพี่ต่อนะอ่ะไปเลยไปเลย <laughs> ยอมสบายแล้ว เอาพี่ทีอ่ะถอดกระเป๋าสิ ทำไมอ่ะเอ้า มันไม่คล่องตัว
แครบจริงๆ แครบ อ่ะ หนูไหม
อ่ะแล้วเขาไปเบียดอะไรตรงนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาเขาเข้าช่องแคบ พี่ทีไปทางนู้นสิลูกไปทางนู้นไปทางนู้น ไปทางนู้นโอ้โหหันรถ เธอจะไปเธอไปดูฝั่งนู้นเธอไปดูฝั่งนู้นตอนที่เขาออก อ่ะไปไป ไปเร็ว ไปสิครับ ไปสิลูก ระวังหัวนะ
นี
นี่ไงล่ะนี่เสือหมอบ่
่ นี ไหนชูสองนิ้วสิ ชูสองนิ้วหน่อยได้ไหม ไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย น้องพีเอ้า ทำของไปส่งลูกค้าหกหมดแล้ว
เอ้าเททิ้งแล้วก็ไปอย่างนั้นนะลูก
ดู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 
พี่ทีมานี่แล้ว โอ้โหดูหรอพี่ทีมานี่แล้วลูก พี่ทีครับ คำคำ ฮัลโหล นี่ โอ้ยไหนไปอีกรอบซิไปอีกรอบนึงซิ
ยิ้มด้วย
มีการเก็บขาข้างหลัง
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เอาเอา ลงคลองแล้วนะ
ใจเย็นลูก อ่ะแล้วทำไม ทำไมไม่มี กระเป๋าแล้วล่ะ ฮะ ครับ
ผมต้องเอาเอไอชื่อมันอยู่ข้างนอกด้วยนะ
ชื่ออะไร
ชื่อนี่ไง ต้องสะพายแบบให้ถูกด้านด้วย
อ๋อได้สิ โอ้โหน้องพีสะพายหน่อยสิ
นี
ห่ล่อไปเลย
<laughs> ทิ้งทันทีหนัก
อันนี้อีใหม่ชอบมากเลยนะลูกเขาเก็บความเย็นได้จริง อีใหม่ขอไปใบหนึ่งละเอาฟูดเอาฟูดเอาฟูดแพนด้าไป
ปิดแล้วลูก อ่ะ พอช่วย ยกล้อเลยยกล้อนี่
เอาไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปไปไป ไปต่อไปต่อไปต่อ
อ่ะเอาไหม
ไปต่อ
เอาไหมเอาไหม
ไปต่อ ไอพี่ทีพี่ทีนำน้องไปเข้าช่องแคบสิลูก โอเค เก่งมาก เอาไปเลยไปเลย พี่ทีเขาคล่องมากเลยนะไอจักรยานคันนั้นนี่คือแบบคู่ใจเขาแล้ว
กูใจ
พี่ทีโนโน
มันบิดได้อะ
ที เดี๋ยวเหอะ ตอนนี้เอาวูดดี้ มาให้พี่ทีดีกว่าพี่ทีดื้อ
น้องพี ป่ะโอเค bye bye ก่อน bye bye ให้พ่อหน่อยได้ไหม bye bye ไปส่งของแล้ว bye bye ก่อน
เว้ย
ฮัลโหล
เว้ย นี่ทำเป็น
ทำไมอะไรนะ
ทำเป็นจุ๊บจุ๊บวูดดี้ทำเป็นไม่กลัว อ่าไหนจุ๊บวูดดี้อีกทีสิ
ฮัลโหล
จุ๊บเถอะ จุ๊บวูดดี้อยากจุ๊บ
กลัวกลัวกลัว
นี่น้องพีจุ๊บน้องพีชอบวูดดี้
เราควรจะให้ลูกกลัวไว้อย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ
ไป
ก็ตอนนี้เขาไม่กลัวแล้วไง พี่พีพี่พีมามีเล่นด้วย
ไป ไป ไปไป ไป
ไปลูก
ไป
บ๊ายบาย
มาสิมาสิ เล่นประตูอีกเหรอเดี๋ยววูดดี้จะจับเลย เดี๋ยววูดดี้จะจับเลยนะเล่นประตู
โอเคพอละ
ทำไม
เอาใหม
เอาอีกไหม่เอาอีกไหม
เอาอีกไหมครับอันนี้นี่นี่แบบนี้มีให้นะ
อันนี้นี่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 
อ่ะกัดกัดกัดน้องพี อ่ะน้องพีเร็ว
น้องพีน้องพีมาเร็วมานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
น้องพีนั่งลง
น้องพีนั่งลง
น้องพีนั่งลงพี่พีนั่งลง โอ้โหไรเดอร์พักกลางวัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้ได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 ้แบบนี้
อย่างนี้
อะไรเดอร์อะไรเดอร์
ดูท่าดูท่าน้องพี แล้วหนูอะไรไม่ได้จังเลยนะลูก ฮะ อะไรอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเออนี่
ไรเดอร์ไปซะละ